ในเดือนสิงหาคมนี้ฤกษ์มงคลจะมีวันไหนบ้างผมคัดมาให้แล้วครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับฤกษ์แรกเลยนะครับที่ถือว่าเป็นวันที่ดีก็คือวันที่สี่สิงหาคมนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์ที่เหมาะนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจอยากจะออกรถนะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับถือว่าเป็นมหาฤกษ์นะครับก็สามารถที่จะทำบุญก็ได้นะครับจะขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่นะครับถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับและอีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับเรื่องของธุรกิจค่อนข้างจะเยอะนะครับจะจัดเปิดตัวสินค้านะครับนัดประชุมลูกค้านะครับอยากจะเดินทางไกลนะครับอยากจะไปติดต่องานนะครับหรืออยากจะออกรถคันใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีครับและวันสุดท้ายนะครับก็คือวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับอันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับจะเหมาะสำหรับเรื่องของการออกรถนะครับจะขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดออฟฟิศเปิดกิจการร้านค้านะครับจัดว่าเป็นฤกษ์งามยามดีในเดือนสิงหาคมนี้ครับ